ค่ะ หลังจากร้อนมาทั้งวันนะคะ พอแดดร่มลมตกอย่างเงี้ย อากาศก็เย็นขึ้นนะคะ ลงมาเดินเล่นได้นะคะ รอบๆบ้านก็จะปลูกต้นไม้เยอะ จะพาเดินดูนะคะ นี่คือไม้ประดับนะคะ อยู่ข้างร้านนะคะ เนี่ย แต่ช่วงนี้ก็น่าสงสารนิดหนึ่ง เพราะว่าแดดมันจะร้อนมากนะคะ ไหม้กันไปเยอะพอสมควรค่ะ พอถึงหน้าฝนมาเราก็จะปลูกใหม่นะคะ เพราะว่าเราสามารถเด็ดปลูกได้ค่ะ บางอย่างนะคะ นี่รดน้ำตอนเช้านะคะ ตอนเย็นไม้แห้ง จะต้องรดใหม่ค่ะ เราก็มีแสลมนะคะ แสลมกันแดดแต่มันก็เอาไม่อยู่นะคะ แดดร้อนมาก ใบไหม้หมดเลยเนี่ย แต่ถ้าฝนมาเราก็สามารถที่จะเด็ดนะคะ เด็ดตรงช่วงโคนเลยค่ะ ช่วงโคนอย่างนี้นะคะ ปลูกใหม่ได้ค่ะ มันก็จะขึ้นรากใหม่นะคะ รอฝนมาก่อน นี่ก็จะอยู่อีกบริเวณหนึ่งค่ะ ด้านข้างนะคะ เนี่ยก็จะปลูกไม้กระถางอย่างเงี้ยค่ะ เมื่อก่อนเคยปลูกต้นไม้พวกใหญ่ๆนะคะ อย่างพวก อินสันอะไรอย่างเงี้ย มันรกค่ะเลยเอาออก แต่จะให้รกได้เฉพาะพวกนี้ เพราะว่าเราการบังแดดนะคะ นี่ต้นใบเงินค่ะ ตอนนั้นเมื่อก่อนก็ปลูกต้นไม้ใหญ่ๆเนาะ มันจะเป็นใบพุ่มใบหนาอะไรเงี้ย มันดูรกรุงรังก็เลยเอาออกนะคะ ตอนนี้ก็ดูสะอาดสะอ้านขึ้นดูเป็นระเบียบนิดนึง บ้านหลานสาวค่ะ เขาไม่อยู่ค่ะ เราเป็นคนดูแลให้นะคะ ก็ดูแลต้นไม้ให้เหมือนกันนี่ ก็มาปลูกให้เยอะอยู่นะคะ เข้ามาเขาปลูกเองบ้างก็มีค่ะ ก็จะมีพวก แมงลักแซมนะคะ เพราะแม่แกชอบกินแมงลักเนาะ เป็นคนอีสานอย่างเงี้ย นี่ค่ะ ใบกะเพราช่วงนี้มันจะแห้งค่ะ เป็นหน้าแล้งนะคะ มันจะเหลือแต่ตออย่างเงี้ยค่ะ ใบกะเพรา จริงๆ ถ้าเราอยู่ บ้านนอกอย่างเงี้ยมีที่ว่างเราควรที่จะปลูกไม้ที่ กินได้บ้างนะคะ อย่างพวกไม้ ยืนต้นนิดหนึ่งเนาะคือยืนต้นพวกมะนาวอะไรเงี้ยมะม่วงมะนาว แต่ พวกพืชสวนครัวก็พวกมะนาวเนี่ยค่ะสำคัญนะคะ เวลาแพงนี่แพงมากค่ะ ลูกละ5 บาทเลยนะคะ เนี่ยเป็นลูกเลยค่ะ จริงๆมันก็ปลูกไม่ยากแล้วก็ต้นพันธุ์ก็ไม่แพงนะคะ คราวนี้ก็จะเป็นแมงลัก นะคะ แมงลักกะเพราในช่วงนี้ก็จะเป็นดอกมากเลย เพราะไม่ได้เก็บ มันก็จะต่อดอกก่อน ท่านี้ก็บ้านน้องสาวนะคะ เขาไปทำงานเหมือนกันค่ะ นี่กองถุงกองขวดเมื่อวันงานนะคะ ขวดเยอะมากเขา คนเก็บขยะเขางดนะคะ ช่วงโควิดเขาไม่มารับซื้อ <laughs> ต้องรอก่อน นี่ต้นนี้ปลูกใหม่นะคะ แผ่บารมีปลูกง่ายมากค่ะ ต้นนี้เป็นดินทรายนะคะ ไม่น่าเชื่อว่าจะปลูกได้ง่ายขนาดนี้โตเร็วด้วยค่ะ ท่านี้ก็ต้นชมพู่นะคะ แรกๆก็กินลูกอยู่ค่ะหลังๆมาก็เริ่มไม่สนใจแล้ว <laughs> มันดกมาก แล้วมันก็จะเป็นหนอนนะคะ ดกมาก แล้วให้เราอะไรมาห่อมันก็ไม่ไหวครับ เพราะว่าดกจริงๆ ดกมากค่ะ ดกจนกิ่งหักนะคะ ก็มีเด็กๆมาขอไปกิน หรือว่าเขาขอไปให้พวกสัตว์เลี้ยงอะไรเงี้ยก็ให้เขาไปนะคะ เราก็เก็บกินมั่ง ต้นมะกรูดค่ะ นี่ก็สมควรที่จะปลูกนะคะ พวกเราอยู่มีที่ปลูกปลูกเลยค่ะ จริงๆมันจะสูงกว่านี้ แต่ว่าเราตัดให้อยู่แค่นี้นะคะ เพื่อการเก็บมันจะง่ายขึ้น สามารถปลูกได้อยู่นะคะ เพราะว่าเราสามารถจะควบคุมการเจริญเติบโตได้ไม่ให้สูงมาก ตัวนี้จะเป็นตะไคร้ค่ะ รอบๆเนี่ยค่ะ แต่ช่วงนี้เป็นหน้าแล้งเนาะ ก็จะไม่ค่อยงามเท่าไหร่ และตะไคร้นี่เราก็ต้องเปลี่ยนปลูกใหม่บ่อยๆนะคะ พอนานๆขึ้นก็จะขึ้นโคนนะคะ ต้องปลูกใหม่ นี่ค่ะ มองดูแดดกำลังจะรับฟ้านะคะ แสงไฟฟ้าเริ่มส่อง อากาศอย่างเงี้ยก็ค่อยชั่วหน่อยนะคะ ร้อนทั้งวัน ถ้าใครมีเวลาว่างหรือว่ามีที่ พอปลูกต้นไม้ได้ก็ปลูกต้นไม้กันนะคะ มันจะได้สดชื่นค่ะ อย่างไม้ประดับก็ได้ไม้ที่เราสามารถกินพืชผลได้ด้วยก็ได้นะคะ ค่ะ ก็มีแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ